เออนี่พี่มา
เสด็จนี่ไงนี่ไงถ่ายรูป ถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันไหม เดี๋ยวมาไม่ถึง
มันมาไม่ถึงเลยไม่ถ่ายรูปอ่ะ
มันจับกล้อง
มามา
ใครพร้อมก็มานั่งรอเป็นแบบ
เจภาพนิ่งนะ เดี๋ยวหนูจะถ่ายวิดีโอ
เอามาเชิญเชิญ
ลงคลิปลงคลิป
เชิญเชิญ
มาถ่ายให้มาเข้าไปมันเลยเดี๋ยวเขาถ่ายให้
วิดีโอครับวิดีโอ
ถ่ายถ่ายแล้วทำไงถึงจะได้รูปล่ะ
ส่งให้อาจารย์เพียว ติดคนอยู่ค่ะ
อะไรเนี่ยยังไม่รู้เลยทำอะไร
อ้าวหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อันนี้พี่เข้าไปรถ
เนี่ย ซูมจังหน่อย
เอายัง แหงแล้วนะ
ฮะยังแห้ง
ยิ้มแหงแล้ว
หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเข้าไปก่อน
ไปถึงแล้ว
อ่า
ไปไปยังยังยัง ออกกำลังกายเพื่อบริหารร่อง
อันนี้บรรยากาศ ตอนประมาณ บ่ายสี่โมง สี่สิบ ที่ท่าเสด็จนะฮะ สิบหกจุดสี่สี่
อ้าว
อันนี้มาเพื่อการนี้ครับโค้ช
ท่าเสด็จครับตรงนี้
เพียวของเรา ที่มาที่ไป
เอาใคร ผมมาจ้างไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ มาตรวจเยี่ยมธุรกิจตัวเองฮะแพรชาญชัย
ใจน้อยไว้อยู่
อันนั้นคืออะไรอ่ะ
ไหน
นู่นเหมือน
ผีตะโขน
ไม่ใช่งานนี้อ๋อเหรอ ศูนย์หนึ่ง ต้องเปลี่ยนให้ผมเป็นศูนย์หกเลยได้ไหม ศูนย์หกนี่ยังพบญาตินะ ฮะ
เอาหน้าศูนย์ห้าก็พอ
ศูนย์ห้านี่มันไม่ค่อยน่าฟังนะ <laughs> อันนี้คืออะไรเอ่ย
จุดชมวิว
เหรอ โอ้ เดินเล่นๆไม่ใช่เล่นๆนะครับ
ประมาณกิโลกว่าแล้วนะนี่ที่เราเดินมา
เออ เดี๋ยวว่าไป เอาพี่โน่หาจักรยานแล้ว <laughs> ปลาดุม
พญานาคโลก
อนุรักษ์
วันที่สี่
เรือยาวโบราณ
เออนี่ไง
อันนี้ไงวันที่สี่
พอดีใช่
บั้งไฟพญานาคโลก
วันนี้ห้าไง
พญานาคโลกเลยนะครับป๋า
ประเทศ
เรือ
สีสตึก เรือเจ้าแม่คำหยา เรือสาวหงทอง
สาวหงทองนี่
มีอยู่ไม่กี่ลำเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ย้ายไปเรื่อยเป็นสนามสตึกสนามท่าตูมสนามอะไรอย่างเงี้ย ของไทยนี่ก็เป็นสนาม
เจ้าแม่เพชรภูมิครับ ไม่ได้เจ้าแม่
ให้ดีดิ
ว่าเจ้าพ่อ
เจ้าแม่ คำย้อย
คำย้อย เวียนหัวใช่ไหม ที่ส่งลูกไปได้บ่สัน
จะถ่ายรูปฝากกันค่ะ
ได้ค่ะ หนึ่งสองสาม เอากว้างๆมุมกว้างมุมไกลหน่อย โอเค โอเคครับ มาฮอดแล้วหนองคาย
บั้งไฟพญานาค
บั้งไฟพญานาคลูก
สุดในโลกครับ
นี่ก็คลิปเดียวเลย มาแล้วครับ ทีมงานอันนี้ทีมงานอะไรนะ อยู่บ้านไม่ติดคิดแต่จะไป มองกล้องค่ะ หนึ่งสอง เดี๋ยวซูม
เดี๋ยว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  ทำแบบเขาเนี่ยทำ
เอามุมนี้มุมนี้ ก็แยกกันเนาะ หนึ่งสองสาม โอ้เอาครับ ที่เหลือจะเป็นวิดีโอ ทีมงานอะไรนะอยู่บ้านไม่ติด คิดแต่จะไปแก้ว โอเค นะครับ มา
คนคนเดินไม่ไหวแล้ว ที่น้ำแล้ว ไม่ไหวแล้วกว่า
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของงานบั้งไฟพญานาคและก็งานแข่งเรือพระราชทาน ของจังหวัดหนองคาย ประเพณีสวงเฮือ สวงเฮือก็คือฝั่งนู้นเลย นะครับท่าน ป่าตุ้มป่าตุ้มชีวิตหลังเกษียณ แกบอกว่าต้องทำเอง <laughs> เออ ไปครับ แล้วสิ่งที่เราตามหาเราก็มาเจอแล้ว <laughs> ถ้ามาเร็วกว่านี้ก็ไม่เจอนะครับ กลางต้นเที่ยวแห่งประเทศไทยวันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรนะครับ
แจกเสื้อ
เราเดินมาตั้งหลายกิโลเพื่อเห็นแก่เสื้อนี่นะ ถูกไหม
ถูกต้องครับ
มันเป็น คอนเซปต์คืออะไรครับ
ผมพูดตรงไหมไหม
เราชัดเจนอยู่แล้วครับ
เพื่อมาเอาเสื้อนะครับ
อ่า
งานไหลเรือไฟหนองคายนะครับ
ถ้าไม่ให้เราเรียก
no ไม่ได้
เราเราเราจะไปเรียกปากคำมาเลยเราจะไปเรียกปากคำมาเลยนะ
สบายดี
ค่ะเดี๋ยวรอต่อแถวนิดนึงใช่ยืนด้วยกันไหมคะ ต่อต่อแถวพี่เสื้อเหลือง
มาด้วยกันมาด้วยกัน
มาด้วยกัน
มาด้วยกันมาด้วยกัน
เอาก่อนเอาน้ำน้ำก่อนน้ำทางก่อน เอาพี่
เดี๋ยวต่อแถวพี่คนนี้ค่ะ
เชิญครับผู้การครับต่อแถวครับผู้การครับ
เจ้าอย่าว่าไง น้องเร็ว ใช้ใช้ผู้นายเจ้า นี่ เขาไม่ให้
ขออนุญาต ค่ะแล้วก็ขอโทษถ้าใช้มือถือไหมจะขอให้กดในเพจ
แค่
เพจทททสำนักงานค่ะ เอ่อรบกวนกดตรงนี้ได้ไหมคะ
เอาโทรศัพท์ขึ้นมา
รบกวนกดเพจทททให้หน่อย
เป็นเพจใช่ไหมครับ เชิญนะครับ
ใช่ค่ะทท
กดเพจทททนะ
ใครมาเมื่อวานนี้แล้วห้ามซ้ำชื่อนะคะ ต้องเขียนชื่อเพื่อนใช่ค่ะทท
กดตรงนี้ลูก
ตามตามก่อนค่อยติดใจ
จังหวัดอะไรกันคะ
อ่าผมตั้งใจมากครับ เดินมาสองกิโล เพื่อมาเอาเสื้อ แต่ก็ภูมิใจครับ
ประมาณกี่กิโลนะ
ถึงไหม
ฮะ
เดินมาเดินมาประมาณสี่กิโลเพื่อมาเอาเสื้อหนึ่งตัว
ภูมิใจนะ
ไม่มีขาย
ตอนตอนตอนมาเนี่ยตอนมาเนี่ยแบบขยันมากเลยเดินปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอนกลับเลย เริ่มแล้ว
เริ่มเริ่มเริ่ม
กันนครพนมพญานาคกันไหนใหญ่กัน
ใหญ่มากเลยเนาะ วันนี้ผมขาวด้วยนะครับวันนี้ผมขาว ขายแล้วขาว
หนึ่งหนึ่งสองสามเปลี่ยนท่าไหมครับเปลี่ยนท่าไหม
เอา mini heart mini heart
เออ mini heart คืออะไร
หัวใจเล็กหัวใจเล็ก
พระจันทร์ยิ้ม งง โอเคครับ
ไอ้กล้าถ่ายรูปอีกเหนื่อยว่ะ แก๊กค่านาน
พอถ่ายเสร็จหลับตาก็ถูกด่า ของเรามีแผนชัดเจน แต่ไม่แน่นอน
ต้องเปลี่ยนได้ตลอด
ไป
มามามา
นั่งพักข้างในดีกว่ามา
มาโคตรอะโคตรเปรี้ยวอ่ะ
โค้ชอยู่หลังผู้การนี่ครับ
เอ้ยนั่งพักข้างในดีกว่าไป
เออแล้วตาไล่เดี๋ยวหากันพ่อๆแล้วมันต้องจองอ้าวเหรอ
เปิดสี่โมงปิดห้าโมงเหรอ
เอาปิดแล้วเหรอ
ไปเรื่อย
เดินต่อไปครับ
ปาปาปา
ไม่ไหวก็
ถ้าเขาปิดแล้วก็ไม่มีลุ้นหรอก
ไม่ไหวก็สามล้อเครื่อง และแล้ว มือสั่นแล้ว
สามกิโลผ่านไป
เราเดินถึงสองกิโลนะถึงแล้ว
ถึงจุดหมาย
ไปกลับผมว่าต้องมีเกิน
สี่โล
สี่โลสี่โล
ใกล้